แบตเตอรี่หมดครับชาร์จไฟไม่เข้า กดหน้าจอก็ไม่ติดเลย ส่วนใหญ่ถ้าผู้ใช้ที่ใช้กับที่มันเป็นตัว onboard charge แบบนี้ หรือเป็นพวก MPPT Charger ของระบบโซลาร์เซลล์ ถ้าเผลอใช้จนหมดแล้ว BMS มันตัดมันชาร์จไม่เข้า กดหน้าจออะไรไม่ติดเลย วิธีแก้นะครับ ก็คือใช้เครื่องชาร์จที่มันเป็นเหมือนพวก switching ก็คือเราเสียบปลั๊กไฟ 220 โวลต์แล้วมันจ่ายไฟออกมาเลย จะเอามาชาร์จได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ต้องเช็คไฟจากแบต เสียบปลั๊กปุ๊บมันปล่อยไฟออกมาเลย ตัวนี้เป็นเบอร์ 15 หาในนี้ไม่เจอนะครับ ลองเปิดเมื่อกี้สแกนดูอีกทีหนึ่ง มาแล้ว แล้วก็กดเข้าไปดู เห็นไหมครับ charge off discharge off เซลล์ที่ตั้ง protect ไว้นะครับ อยู่ที่ 2.9 โวลต์ แต่ตอนนี้ลูกค้าทิ้งไว้นาน พอแบตมันตัดแล้วไม่ได้ชาร์จทิ้งไว้นานเซลล์มันอยู่ที่ 2.5 เฉลี่ยประมาณ 2.5 มันอยู่ต่ำกว่าไอ้จุดที่ BMS มันจะยอมให้ดึงไฟออกหรือชาร์จเข้าได้ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้มัน off ถ้าเป็นตัว smart เราก็ใส่รหัสไป 1 2 3 4 5 6ตอนนี้ชาร์จเข้าแล้ว แต่เมื่อกี้มันไม่ได้เกี่ยวกับใส่รหัสนะ รอให้ BMS มันเปิดทำงานแล้วก็ให้มันคิดแป๊บหนึ่ง เราก็ชาร์จไฟเข้าแบบนี้ ต้องให้โวลต์มันขึ้นมาเกิน 2.9 โวลต์ อันนี้ต่อเซลล์นะครับ 2.9 โวลต์ เราถึงจะเอาไปต่อชาร์จเข้ากับพวก onboard charge พวกโซลาร์เซลล์แบบนี้ได้ อันนี้เป็นเสียงร้องของหน้าจอที่ตั้งให้มัน alarm ไว้ที่ 48 โวลต์ ตอนนี้ก็โวลต์กำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แค่นี้ครับวิธีแก้ง่ายๆเลย ก็คือหาพวกเครื่องชาร์จพวก switching พวกนี้ที่เสียบปลั๊กแล้วมันจ่ายไฟออกมาชาร์จเลย แบบนี้เอามาชาร์จได้เลย ในกรณีที่เราใช้จนแบตหมด รอชาร์จเข้าให้มันได้สักประมาณ 48 โวลต์หรือ 50 โวลต์นะครับ แล้วค่อยเอาไปต่อชาร์จเข้ากับ ระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าตัว onboard charge ทั่วไปของเรา